สวัสดีครับ สวัสดีวันฝนตกอีกหนึ่งวันครับวันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้วันที่7 สิงหาคมนี้ลงมาเกือบ 80% แล้วนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งครับลงมาเกือบ 80% แล้วครับนี่ อุปกรณ์ตู้ลำโพงตู้ active อุปกรณ์ต่างๆทยอยลงจากรถระบบอุปกรณ์ต่างๆ truss อลูมิเนียมระบบไฟแสงสี ตู้ active เดี๋ยวทยอยลงจากรถครับลงสดๆครับวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ9นาฬิกาเราลงมาเกือบ1ชั่วโมงลงใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ลงใกล้จะเสร็จแล้วครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ ครับอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนะครับทยอยลงจากรถ power amp อุปกรณ์เครื่องเสียงนี่ครับมือสอง ลงวันฝนตกแล้ววันนี้ครับนี่มีเยอะครับรายการ วันนี้วันอาทิตย์ร้านหยุดนะครับกลองชุดนี่ครับนี่กลองชุดระบบ power amp อุปกรณ์ตู้โหลด dimmer ตู้ active ตู้ต่างๆครับวันนี้ นี่ครับนี่ หลากหลายรายการนะครับ อุปกรณ์ต่างๆครับวันอาทิตย์วันนี้ ตู้ active อย่างนี้ครับนี่ อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ระบบแสงสีเสียง วันนี้ร้านหยุดครับวันนี้ครับวันอาทิตย์ร้านหยุดร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับลูกค้าที่มาสั่งจองเครื่องเสียงก็มาได้วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ก็ หยุด1วันนะครับอุปกรณ์นี่ครับ ไฟ beam อุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ อุปกรณ์ระบบแสงสีเสียงนะครับ dimmer ไฟ ดอกลำโพงชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆ พาชม แล้วก็บนรถก็ทยอยลงครับอยู่บนรถนะครับ ตู้เสียงกลางช่วงที่พายุเข้านะครับที่ร้านนะพายุเข้านะครับที่อุบลราชธานีน่าจะเข้าหลายวันอยู่ครับนี่ บอร์ดไฟระบบไฟ อุปกรณ์ต่างๆทยอยคัดเป็นพรุ่งนี้นะครับทยอยคัดพรุ่งนี้ เดี๋ยวฝนตกอีกแล้วครับวันนี้เดี๋ยวลงของเสร็จเราก็ให้พนักงานทยอยกลับแล้วนะครับ มิกตัวใหญ่มากครับนี่ครับ ทยอยลงครับ วันฝนตก นี่ครับทยอยลงจากรถ วันนี้วันที่7 สิงหาคมนะประมาณ 9 นาฬิกาเกือบ30 นาที อุปกรณ์ระบบแสงสีเสียงอุปกรณ์ตู้กลางตู้มอนิเตอร์ ระบบไฟครับนี่ พัดอลู อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขอบคุณทุกการติดตามนะครับของท่านนะครับที่สั่งจองสินค้าที่ร้านและอุดหนุนเครื่องเสียงที่ร้านนะครับ เก็บโปรโมชั่นยามเช้าๆโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีนะครับ ก็จะลงจากรถครับอุปกรณ์ครับ วันนี้ฝนตกแรงครับฝนตกแรงวันนี้ นี่ครับตัวนี้เป็นไฟพารุ่นเก่าพวกกองพวกตู้ ทยอยคัด ตัวนี้มิกในตำนานนะตัวนี้ครับ 7 สิงหาคม 9:30 น.ครับ7 สิงหาคม 2565นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งทั้งมือ1มือ2วันนี้ปนกันเลยครับวันนี้ เดี๋ยวมือ2เราจะทยอยคัดออกไปทำความสะอาดในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ ต่างๆนะครับทยอยคัดออกไป ผมครับที่สั่งจองครับนี่วันนี้ร้านหยุดครับ ข้างนอกครับดูอุณหภูมิครับนี่ มืดตึ๊บเลยครับข้างนอกแล้วก็ฝนตกครับช่วงนี้ นี่พาชมแบบเรียกน้ำย่อยก่อนแต่ท่านอาจจะชมในช่วงไลฟ์สดไปแล้วนะครับแต่นี้เรามาต่อจากช่วงไลฟ์สดนะครับ ต่อจากช่วงไลฟ์สดต่อนะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์เครื่องเสียง ระบบไฟระบบแสงสีเสียงครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ 0856313001 092 756 6497 controller ครับตัวนี้ นี่เป็นอุปกรณ์ระบบกรองตัวนี้ระบบไฟไหมครับนี่ระบบไฟใช่ไหมดิม ตัวนี้ระบบไฟไหมดิม
ครับระบบไฟครับ
เป็นระบบไฟเป็นระบบไฟ เนี่ยเป็นระบบไฟแสงสี นี่เป็นระบบไฟเป็นพัดครับพัด น่าจะ3 เมตร พัดตู้อะไรต่างๆครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เอาพ่วงเข้ามาเลย เดี๋ยวพ่วงอีกหนึ่งพ่วงนะเป็นเวทีครับ เวทีเป็นรูปนะเวทีใช่ไหมดิม พ่วงห่างเป็นเวทีเนาะ
ครับผม
เดี๋ยว
มีเวทีแล้วสรุป
เป็นเวทีเป็นรูป18 เมตรครับรูป18 เมตร เป็นรูปเหล็กครับรูปเหล็ก รูปเหล็ก18 เมตรครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์ต่างๆอ่ะ โอ้โหนะครับทีมงาน จากตู้และอุปกรณ์ระบบไฟต่างๆก็ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ เอา พิพิธภัณฑ์ของเก่านะครับนี่ครับนี่วันวานยังหวานอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะสำหรับพิพิธภัณฑ์ของเก่าที่เราจะ นำอุปกรณ์เครื่องเสียงเก่าๆที่จะมารวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับนี่ ก็เลยเสร็จแล้วก็โซนตลาดนัดก็เกือบ 80% แล้วนะครับโซนตลาดนัด ตลาดนัดซุปเปอร์เซโกจะอยู่ที่โซนนี้ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โซนวันวานเนี่ยครับนี่สีแดงสวยๆเนี่ยโซนตลาดนัดก็เตรียมเปิดเร็วนี้นะครับหลังจากที่หยุดมาเกือบ2 ปี ตั้งแต่ช่วงโควิดนะสำหรับโซนตลาดนัดซุปเปอร์เซียงกงนะครับ หยุดมาเกือบ2 ปีนะครับแล้วก็จะเตรียมมาเปิดเร็วนี้สำหรับโซนวันวานเราจะนำสินค้ารุ่นเก่าๆตั้งแต่อายุ 30 ปี 40 ปีระบบเสียงแอมหลอดแอมต่างๆระบบภาพยนตร์ หนังเครื่องอาร์คต่างๆมารวมกันไว้นะครับเพื่อให้ไอบีจะดูได้ชมกันนะครับรุ่นเก่ารุ่นหลังต่างๆแล้วก็มีการนิทรรศการต่างๆที่จะจัดขึ้น ไว้ให้ลูกค้ามาชมกันที่พิพิธภัณฑ์ของเก่าที่ร้านนะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีครับอุปกรณ์เครื่องเสียงเวทีนั่งร้านนี่มีเยอะ ตอนนี้อยู่ที่โซน5ครับตอนนี้ก็โซน6โซน7จะเป็นโซนเหล็กอย่างเดียวอยู่ที่โซน7นะครับโซนเหล็กนะครับ อยู่ที่โซนเหล็กครับโซนเดียวนะครับโซนเหล็กนะครับ นี่นะครับขอบคุณครับที่สั่งจองเข้ามานะครับอุปกรณ์ต่างๆ ที่อุบลราชธานีครับ ทยอยลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่จันตาลระบบสาย มีอุปกรณ์พัดตัวนี้เอาไว้แทนตู้ครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับ ตู้รุ่นอะไรตู้เบียดนี่ อยู่บนคันนั้นก็อีกใช่ไหม20-30 กว่าใบ แล้วก็มี BB ครับ BB ก็มีครับมีตู้ซับเบียด <laughs> จำคนละท่า <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ฝนเริ่มแรงแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มแรงแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อัปเดตไว้ประมาณนี้ก่อนวันนี้ตอน 9:30 น. 7 สิงหาคมที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ